สวัสดีครับวันนี้สายซีไฮโลไฮเทคนะครับวันนี้จะมารีวิวตัวแปะนะครับแปะเล่นไฮโลนะครับ รีวิวดูใต้ฝาไม่มีอะไรนะครับ นี่ครับ วิธีการเล่นนะครับโอเคครับเจ้ามือเขย่าครับ นี่นะครับตัวจอเป็นแบบนี้
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย
นี่ครับ อ่าเจ้ามือตั้งลูกเขย่าครับ
การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ
ตัวเล็กนิดเดียวนะครับตัวจิ๋วภาพคมชัดนะครับ
ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ
ดูนะครับดูภาพนะครับ
นับวันยิ่งจนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยท
ต้องเอียงดูหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยขึ้นกล้องนะครับ สองเอี่ยวี เขย่าใหม่เลยครับอีกทีครับ
อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ
หก สาม สี่นะครับ
พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่
ดูนะครับ อีกทีครับ เล่นง่ายภาพคมชัดนะครับ หกห้า หกนะครับ สวยงามนะครับสนใจติดต่อนะครับสายสี่ไฮโลไฮเทคนะครับ คุยง่ายกันเองนะครับสนใจโทรสอบถามได้เลยครับโอเคครับมีหลายตัวนะครับมีตัวเล็กสามตัวนี้ตัวใหม่นะครับตัวใหม่ล่าสุดเป็นตัวรีโมทนะครับสามารถแปะเข้าไปแล้วกดรีโมทได้อีกนะครับเพราะว่ามันจะประหยัดแบตครับ
หอบใจโซโซ มาวัดตะโก กราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย
โอเคนะครับ
ตัวช่วยไม่มีเลยพอ